สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมอง พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเติบโตทั้งภายในและภายนอก เพราะเราเชื่อว่า สมองคือกล้ามเนื้อ และทุกครั้งที่คุณได้ฟังเรื่องราวดีๆ สมองของคุณจะแข็งแรงขึ้นอีกระดับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ทุกคนสนใจแน่นอน ห้า ขั้นตอนพัฒนาตัวเองจากศูนย์ สู่เงินล้าน หัวข้อที่ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่เชื่อเถอะครับ มันใกล้กว่าที่คุณคิด ขอแค่คุณตั้งใจฟังและนำไปลงมือทำจริง ๆ บทนำ ทำไมเราต้องพูดเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าสู่ทั้ง ห้า ขั้นตอน ผมขอเล่าอะไรให้ฟังสักนิดนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราพยายามแล้วแต่ไม่ไปไหนสักที หรือบางคนอาจจะคิดว่าชีวิตนี้ไม่น่าจะเป็นเศรษฐีได้หรอก เพราะเราเริ่มจากศูนย์ ไม่มีทุน ไม่มีโอกาส ไม่มี connection อะไรเลย แต่ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ ศูนย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีค่า มันแปลว่าพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ และหลายคนที่เรานับถือเป็นเศรษฐีพันล้านในวันนี้ ก็เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เราไปเข้าสู่ ห้า ขั้นตอนสู่เงินล้านจากศูนย์กันเลย ข้อที่ หนึ่ง สร้างวิสัยทัศน์ของตัวเองให้ชัด ทุกการเดินทางต้องมีจุดหมาย เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปไหน ต่อให้คุณเดินเร็วแค่ไหน คุณก็อาจจะกำลังมุ่งหน้าไปผิดทางคำถามง่ายๆที่คุณควรถามตัวเองคือ ฉันอยากมีชีวิตแบบไหนในอีก ห้า ปี รายได้เท่าไหร่ที่ฉันต้องการต่อเดือน ถ้ามีเงินล้านแล้ว ฉันจะเอาไปทำอะไร ลองเขียนมันออกมาเป็นภาพชัดๆ เรียกว่า vision หรือแผนชีวิตของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่มันคือการตั้งค่าระบบนำทางให้สมอง สมองของเราจะทำงานอย่างทรงพลัง ถ้ารู้ว่าเป้าหมายคืออะไร เขียนเป้าหมายลงกระดาษแล้วอ่านมันทุกเช้า เพราะการเห็นเป้าหมายทุกวันจะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ข้อที่ สอง พัฒนาทักษะทำเงินที่ตลาดต้องการ โลกยุคนี้ไม่ได้ขาดคนเก่ง แต่ขาดคนที่เก่งในสิ่งที่ตลาดต้องการต่างหาก คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แค่เก่งให้สุดในบางเรื่องที่คนยินดีจะจ่ายเงินให้คุณก็พอ ตัวอย่างทักษะทำเงินยุคนี้เช่น การตลาดออนไลน์ การเขียนคอนเทนต์ การทำเว็บไซต์ การขายของออนไลน์ การลงทุนเบื้องต้น การพูด การเจรจา การสร้าง present ให้คุณลองสำรวจตัวเองว่า ฉันชอบอะไรและทักษะไหนที่เรียนรู้ได้แล้ว สามารถเอาไปหาเงินได้เลย เรียนผ่าน YouTube คอร์สออนไลน์ หรือหนังสือ ให้เวลากับการเรียนรู้ทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แค่ปีเดียวทักษะคุณจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด ข้อที่ สาม ลงมือทำ เริ่มเล็กแต่เริ่มเลย ไม่มีอะไรจะสอนเราได้ดีเท่ากับการลงมือทำจริง หลายคนเรียนไปเยอะมาก อ่านเยอะ ฟังเยอะ แต่ไม่เริ่มสักที คุณไม่ต้องรอให้เก่งก่อนถึงจะเริ่ม แต่ต้องเริ่มก่อนแล้วค่อยๆ เก่งขึ้นระหว่างทาง เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ที่ทำได้เช่น เปิดเพจเพื่อแบ่งปันความรู้ รับงานฟรีแลนซ์จากแพลตฟอร์มออนไลน์ เขียนบทความ ขายของออนไลน์ สร้างช่อง YouTube หรือ Podcast เล็ก ๆ ของตัวเอง หรือแม้แต่การทดลองขายสินค้าอะไรสักอย่างดู อย่ากลัวที่จะเริ่มเล็ก เพราะเงินล้านในอนาคตเริ่มจาก หนึ่ง บาทแรกเสมอ ตั้งเป้าว่าฉันจะมีรายได้ก้อนแรกจากสิ่งนี้ให้ได้ภายใน สามสิบ วัน จะเป็น ร้อย ห้าร้อย หรือ พัน ก็ไม่เป็นไร ขอแค่เริ่มหาเงินจากทักษะของตัวเองได้ ข้อที่ สี่ สร้างระบบให้เงินเติบโตแทนตัวคุณ เมื่อคุณเริ่มหาเงินได้แล้ว อย่าหยุดแค่หาเงิน แต่ต้องเรียนรู้วิธีทำให้เงินทำงานแทนเราด้วย เพราะการทำงานหนักไปตลอดชีวิตไม่ใช่คำตอบ เศรษฐีจะไม่แค่ทำงานเพื่อเงิน แต่เขาจะทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง ตัวอย่างวิธีการสร้างระบบทางการเงินเช่น แบ่งรายได้เป็น สาม ส่วน ใช้ เก็บ ลงทุน ลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ เช่น กองทุน หุ้น หรืออสังหา สร้างรายได้แบบ passive เช่น คอนเทนต์ที่ขายซ้ำได้ หนังสือดิจิตอล คอร์สออนไลน์ เป็นต้น อ่านหนังสือการเงิน เช่น พ่อรวยสอนลูก The Psychology of Money หรือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น แล้วเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมาทดลองใช้ ข้อที่ ห้า มีวินัยและปรับตัวได้ เติบโตต่อเนื่อง สุดท้ายไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าวินัยและความยืดหยุ่นจำไว้ว่าเส้นทางสู่เงินล้านอาจไม่ได้ตรงเป๊ะเสมอ คุณอาจล้มหลายครั้งแต่ไม่เป็นไร ขอแค่อย่าล้มเลิก ลองเขียนไดอารี่ความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ แล้วถามตัวเองว่า ฉันเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นอีกก้าวหรือยัง สรุปท้ายรายการ ห้า ขั้นตอนจากศูนย์สู่เงินล้าน ตั้งวิสัยทัศน์ให้ชัด รู้ว่าอยากมีชีวิตแบบไหน พัฒนาทักษะทำเงิน เก่งในสิ่งที่ตลาดต้องการ ลงมือทำจริง เริ่มเล็กแต่เริ่มเลย สร้างระบบการเงิน ให้เงินเติบโตแทนตัวคุณ มีวินัยและปรับตัวได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบวันนี้ อย่าลืมว่าทุกความสำเร็จเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่คุณกล้าก้าว ถ้ารายการนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน และมารับอาหารสมองดีๆกับเราใหม่ในตอนหน้า นี่คืออาหารสมองที่ย่อยง่ายแต่เพิ่มพลังชีวิตได้ทุกวัน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ